การแต่งหน้าพี่ริต้ามันออกจะน่ากลัวไปนิดนึงไหม ไม่น่ากลัวนิดนึงค่ะ น่ากลัวมากเลยค่ะพี่ริต้าธีมกวางเรนเดียร์เรนเอยเรนใจคำถามคือพี่ริต้าเป็นคนคิดธีมเองนะว่าเป็นธีมกวางเรนเดียร์แต่ว่าพี่ริต้าก็ไม่รู้ว่าเราจะแต่งยังไงให้มันเป็นเรนเดียร์เหมือนกันอุ้ยสีน้ำตาลกวางเฮ้ยเราอาจจะไม่มีเขากวางแค่ แต่เรามีเขานี้นะ เราอาจจะไม่มีเขากวางแต่เรามีเขานี้นะคะ หรือมันมีเขากวาง ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat ชอบกินไก่เพื่อและนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Dress to Impress นั่นเองนะ แล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าจะมาแข่งแต่งตัวธีมคริสต์มาสนะคะ กับน้องๆ เอฟ ซี นั่นเองค่ะ เย้ ไม่พลาดนะคะ ในทุกๆปีเราจะต้องมาแข่งแต่งตัวนะคะธีมคริสต์มาสหรือว่าทำคอนเทนต์เกี่ยวกับคริสต์มาสทั้งหลายทั้งแหล่ในวันนี้นะคะ แล้วก็ปีนี้เนี่ยใหม่มากๆเลยเพราะปกติเราจะแข่งแต่งตัวใน map รูใช่ไหมแต่ว่าปีนี้นะคะ เรามี map นะคะที่เกิดขึ้นใหม่ก็คือ Dress to Impress นะคะที่สามารถรังสรรค์นะคะ การแต่งตัวให้เป็นได้ดั่งที่เราคาดหวังไว้นั่นเองนะคะพี่ริต้าก็เลยเออมันต้องมาแบบนี้แล้วนะคะ ในทุกเทศกาลเลยนั่นเองนะคะ โอเค ตอนนี้น้องๆทยอยเข้ามาแล้วนะคะ น้องๆที่จะมาร่วมเล่นกับพี่ริต้าในวันนี้นะคะ เออคือจริงๆแล้วพี่ริต้าอยากจะบอกมากว่าใครที่เล่นกับพี่ริต้าบ้างแต่ มันมองไม่เห็นชื่อคนเลยค่ะพี่ริต้าก็งงมากเลยนะคะ เอาเป็นว่าเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าละกันนะ <laughs> มันมองไม่เห็นชื่อคนน่ะ ว่าเป็นใครบ้างนะคะ หรือหรือนี่ผมมากค่ะนี่อาจจะเป็นผลจากการที่พี่ริต้าซื้อ วี ไอ พี ก็ได้นะทำให้พี่ริต้าไม่เห็นเลยนะคะ ว่าว่าคนอื่นชื่ออะไรบ้างพี่ริต้างงมาก นี่แล้วพี่ริต้านะคะ นี่เดินเข้าสู่พี่ริต้าเดินเข้าสู่ห้อง วี ไอ พี เรียบร้อยแล้ว ถึงแม้ว่าจะกระตุกนิดหน่อยมากๆเลยแหละ พี่ริต้าอยากรู้ว่าในห้อง วี ไอ พี มีอะไรบ้าง ใส่เลยสิคะธีมแรกของเราคือธีมแซนดี้นะคะ ไม่พลาดอยู่แล้วใส่เลย Santa doesn't know you like I do สีแดงๆแบบนี้นะคะ ใส่เลยแซนดี้ของเรา นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ที่พี่ริต้าได้เข้ามาสู่ห้อง วี ไอ พี ดูซิมีอะไรกันบ้าง ดูซิมีอะไรบ้าง ก็คือเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับคนอื่นเลยนะคะ เราก็สามารถทำอะไรได้ตามใจชอบเลย ในห้องส่วนตัวของเรา <laughs> ไม่ต้องไปเดินแหลกกับคนอื่นนะคะ ผมของเราต้องเป็นสีแดงแซนตี้เอาเป็นผมอะไรดีอะจริงๆแซนตี้ผมอะไรก็ได้นะ อ๋อลืมบอกไปว่าธีมแรกคือธีมแบบแซนตี้นะคะแซนตี้ doesn't know you like I do นี่นะคะผมก็จะต้องแดงนะคะ สีสเปซแจ๊สปะเปียงกุ๊กกุ๊กเราอบผิวมีที่อบผิวไหมฮะ ในห้อง วี ไอ พี เนี่ยมีห้องอบผิวไหม เราใส่เราใส่หน้ากันก่อนนิดนึง นี่ต้องต้องแต่งเป็นแบบธีมคริสต์มาสองค์คริสต์มาสเอยคริสต์มาสใจหน่อยนะคะ เออ นี่ขนาด makeup ของเราก็ยังต้องเป็นคริสต์มาสเลยนะคะ พี่ริต้าว่าเราออกจากห้องนี้กันได้แล้วแล้วไปอบผิวข้างนอกกัน มาอบผิวนะคะ นี่ แซนพี่ลิต้ากำลังคิดอยู่ว่าการแต่งหน้าพี่ลิต้ามันออกจะน่ากลัวไปนิดนึงไหม ไม่น่ากลัวนิดนึงค่ะ น่ากลัวมากเลยค่ะพี่ลิต้า เออ นี่เราก็มาดูอุปกรณ์อ c เซสซอรี่ข้างนอกนะคะ เผื่อมีที่ใช้ได้ หรือเราควรไปดูข้างในไม่ควรไปแย่งของของน้องหรือเปล่า ดูซิตรงนี้เขามีอะไรให้เราบ้างอะนี่ไงมีรองเท้านะคะ เออ นี่ใส่รองเท้า Sandy doesn't know you like I do เฮ้ยหมวกนี้ก็น่ารักนะเฮ้ยพี่ลิต้าชอบหมวกเนี้ยแต่อยากได้เป็นสีแดงอะเอ๊ะมันเปลี่ยนสีได้ไหมอะเฮ้ยเป็นสีเขียวดีไหม เพราะว่ามันต้องมันต้องมีอะไรตัดตัดเป็นสีเขียวบ้าง พี่ลิต้าว่าการแต่งหน้าน่ากลัวไปนิดนึง พี่ลิต้าไปเปลี่ยน น่ากลัวไปมากเลยค่ะพี่ลิต้า เดินเข้าห้อง วี ไอ พี อีกแล้วนะคะ มีอะไรให้เราใส่บ้าง มีอะไรให้เราใส่ก็ใส่ไปให้หมดเลยนะคะ สวยงาม เปลี่ยนหน้านิดนึงรู้สึกว่ามันน่ากลัวไป <laughs> มันไม่ได้น่ารักนะคะ เออ เออ นี่หน้าหวานๆดีกว่า เออ หน้าหวานๆน่าจะดีกว่า อุ้ยสวยงาม สวยงามมากค่ะ ว้าว ห้อง วี ไอ พี มันดีอย่างนี้นี่เองนะ <laughs> ชุดสวยๆงามมากมายนะคะ เราใส่อันนี้เข้าไปด้วยไหมถุงมือใส่ไปด้วย มีอะไรใส่ก็ใส่ไปนะคะ มีอะไรอีกไหมนะ เราขาดอะไรอีกไหมอะสร้อยคออะไรอย่างเงี้ยหรอ รู้สึกเหมือนคอเรายังโล่งๆอยู่เลยนะคะ ห้อง วี ไอ พี มันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ พี่ลิต้าว่ามันก็เล็กอยู่นะ อันนี้อะไรอะเป็นขนมชั้นเลย อะไรอะไม่เอาอะเอาออกเอาออก อะไรก็ไม่รู้นะคะ เป็นขนมชั้นเลย อันนี้อะไรอะโทรศัพท์เหรอ ให้ถือโทรศัพท์ โทรศัพท์สีแดงได้ปะเออ ถืออะไรก็ถือไปค่ะสร้อยคงสร้อยคอหาใส่หน่อยนะคะ เพราะว่ามันมันโล่งมากๆ นี่ตุ้มหู มีตุ้มหูด้วย มีอะไรใส่ใส่ให้หมดค่ะ เออ พี่ลิต้าว่าได้อยู่นะ สวยอยู่สวยอยู่ เออ โอ้โห พอซื้อ วี ไอ พี แล้วชีวิตดีขึ้นแปดร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ลุงงี้ซื้อมานานแล้วค่ะโธ่ อ๋อเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว โอเค นี่เจลิต้าคนแรกเลยนะคะ วี ไอ พี ของเรา วู้ฮู้เป็นไงล่ะ สวยไหมล่ะ สวยตรงไหนคะเนี่ย โพสหน่อย โพสหน่อย นี่ โอ้โห เจ๊จัดเต็ม เป็นไงล่ะ เซนดา ต่อไปนะคะ โทมัส คิดแคทคุกคิก เออ โทมัสก็ไม่ธรรมดานะคะ เจ๊ เอาไปเลย ห้าดาว เออ เจ๊ก็ เจ๊ก็ตึงอยู่นะ สวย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  นี่ต่อไปอลินนะคะ อลินนี่ อลินก็สวยนะคะ แซนตี้ใช่ไหมเออให้ห้าดาวเหมือนกัน หนูว่าทุกคนพี่นิตาจะให้ห้าดาวหมดเลยทุกคนแต่งตัวสวยกันหมดเลยแน่ๆเลยนี่ทุกคนแต่งตัวสวยอ่ะเอ๊ะจริงๆนะ ทุกคนแต่งตัวสวย เก่งมากค่ะ อันนี้กล่องของขวัญอาจจะบังหน้าไปนิดนึงนะคะทำให้เห็นหน้าไม่ชัดให้สามดาว เหตุผลนี้ก็ได้เหรอคะพี่ลิต้า ได้เสมอเมื่อเธอต้องการ นี่ต่อไปน้องเอิญนะคะ ถุงน่องตาข่าย เออ ว้าวว้าวว้าวลอยเชียว พี่ลิต้าว่าถ้าเกิดรองเท้าเป็นสีแดงอาจจะสวยกว่านี้นะ ให้สีดาวแล้วกัน รองเท้าอาจจะดูขัดมูดไปนิดนึงนะคะแซนดี้ Doesn't know you like I do แพรไหมอาจจะดูธรรมดาไปนิดหนึ่งพี่นิต้าว่า คือก็แต่งตัวเป็นแซนตี้แหละแต่อาจจะธรรมดาไปนิดนึงให้สามดาวนะคะ ต่อไปนะคะ น้องไอเดียจาจา น้องสาวไอด้านะคะ น้องแต่งได้เหมือนคนจริงๆแต่งมากเลยให้สี่ดาว คือนึกนึกหน้าไอเดียออกเลยอะเมื่อไอเดียใส่ชุดนี้ต้องน่ารักมากๆแน่ๆเลยค่ะ ต่อไปอันซีนนะคะ อันซีน พี่นิต้าว่าชุดสวยแล้วแต่อาจจะโล่งไปนิดนึงนะคะ ให้สามดาว ต่อไปพัชชานะคะ พัชชา พัชชา พี่นิต้าให้ ให้สองดาว เพราะมันแปลกๆค่ะ ชุดแล้วก็องค์ประกอบหลายอย่างมันดูแปลกๆนะคะ อุ้ย คนนี้คือใครเนี่ย น้องก้าวนะคะ น้องก้าวบอกว่าอะไร เพิ่งมาค่ะ อ๋อ เน็ตเพิ่งมา ให้หนึ่งดาวแล้วกัน <laughs> เน็ตเพิ่งมาเป็นกำลังใจ เพราะว่าแต่งอย่างนี้ก็ตกใจเหมือนกันนะ อ่ะ แล้วใครชนะอ่าผลออกมาแบบนี้เลย พี่ลิต้าชนะเหรอ นี่ พี่ลิต้าชนะ แล้วทำไมเสียงในเกมมันเงียบจังเลย มันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรหน่อยเหรอ นี่ แต่ที่รู้ๆคือพี่ลิต้าชนะค่ะ ออกจะปังเกินไปนะคะ สวยมาก <laughs> พี่ลิต้าที่หนึ่งเลยนะคะ พอซื้อ วี ไอ พี น้องบอกพี่ลิต้าคือแซนตี้ติด glam ปะคะ น่าจะใช่ ดูสิ ชุดแบบอลังปังเวอร์สุดๆเลยนะคะ โอเค ธีมต่อไปนะคะตรึง ต่อไปคือธีมเอลฟ์นั่นเองนะคะ ซึ่งแต่งไงแล้วเนี่ย เดี๋ยวขอ search Google แป๊บนึงนะคะ นึกนึกนึกหน้าไม่ออกนะคะ ว่าว่าจะแต่งยังไงดี เอลฟ์เป็นสีเขียวเหรอ โอเค แค่เน้นเป็นชุดสีเขียวแล้วก็มีหูกลางๆหน่อย โอเค ได้แหละ <laughs> มั้งมั้งใส่หมวกสีเขียว ยากเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ย ชุดนี้ก็สวยนะเนี่ย แต่มันจะเข้าเหรอ ใส่ใส่ไปก่อนไหม เดี๋ยวเราเราก็ไปแบนแบนแบนเอาได้เองแหละ เอลฟ์ เออเอลฟ์อืม เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะ how to เป็นเอลฟ์ เอออาจจะได้อยู่นะชุดนี้พี่ริต้าชอบความ วี ไอ พี ก็คือเราไม่ต้องแบบไปเผชิญโลกภายนอกนะคะ ที่ข้างนอกเลยชุดสวยเยอะมากเลยอะนี่ใช่เวลามาชื่นชมชุดไหมคะเนี่ยพี่ริต้าแน่นอน ตรงนี้เอาเป็นแบบสีแดงดีไหมโอเคพี่ริต้าเอาเป็น skirt only กระโปรงมันไม่แดงให้อ่ะพี่ริต้าไม่รู้ต้องว่าต้องปรับยังไงอ่ะ กระโปรงไม่แดงให้เสียดายเอาตัวอื่นเอาตัวอื่นเฮ้ยตัวนี้ก็ดีนะต้องรีบแล้วนะคะเดี๋ยวไม่ทัน อยากให้มันมีความเลื่อมแดงออกมานิดหน่อยอยากให้ขน fur ตรงนี้มันเป็นสีแดงอะนี่ไงได้แล้วเออให้ขน fur มันเป็นสีแดงนิดหน่อยดีเป็นการผสมผสานผสมผสานตรงไหนคะเนี่ยพี่ลิต้าผสมผสานทำไมก่อนเฮ้ยโอ้ยหูอันนี้ใช่หูหูเขียวนี่ไงหูเขียวเอ๊ะปรับสีไม่ได้เหรอเอ๊ะหรือว่าเราต้องไปปรับสีผิวเอาเองเอ๊ะทำไมถึงปรับเขียวไม่ได้หูเขียวไม่ได้หรือว่าอ๋อหูต้องไม่เขียวแต่หมวกอะเขียวหูใครเขาจะเป็นสีเขียวล่ะแล้วผมล่ะผมเป็นสีน้ำตาลนะคะผมต้องเป็นทรงอะไรอะทรงเป็นจุกสองข้างน่าจะดีนะพี่ลิต้าว่าอย่างนี้ดีไห ไม่เอาไม่ดีไม่เอาไม่ชอบไม่ชอบทรงนี้โอ๊ยอะไรเนี่ยแต่ละทรงเฮ้ยทำไมทรงเหมือนป้าเลยทุกคนทำแล้วเหมือนป้าเลยอะเอออันนี้อันนี้อันนี้น่าจะได้เฮ้ยสีน้ำตาลสีน้ำตาลเอออันนี้น่าจะได้เออขี้โกงสุดๆเลยพี่ลิต้าแล้วเอฟหน้าหน้าตาของเอฟต้องเป็นยังไงอะเป็นเหมือนเดิมได้ไหมอันนี้ได้มั้งเอฟแบบ dark dark เฮ้ยรองเท้าเอฟต้องใส่อะไรอะใส่เป็นเหมือนบูทสีน้ำตาลอะไรอย่างนี้บูทสีน้ำตาลเนี่ยดูรองเท้าสิรองเท้าน่าจะอยู่ตรงกลางนี่นี่ไงบูทสีน้ำตาลว้าวมีทุกอย่างนะคะมีทุกอย่างที่ขวางหน้าเอาอะไรอีกเอาอะไรอีกเฮ้ยเลยไม่มีหมวกสีเขียวเลยอันนี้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 ต้องใช้นะคะหมวกสีเขียวเนี่ยหมวกสีเขียวหมวกสีเขียวหมวกสีเขียวอันนี้ได้ปะ <laughs> อันนี้ได้ไหมอันนี้อะไรอะได้แหละได้ไหมแล้วแทนกันได้ไหมหรือใช้หมวกอื่นเนาะดูก่อนว่ามันมีหมวกอะไรอีกไหมฉันตั้งคำถามกับตัวเองว่าจะเก็บความลับนี่ไว้เอาปีกด้วยไหมเอลต้องมีปีกไหมอะใส่ปีกไปก่อนไหมเพื่อความสวยงามสบตากับเธอทุกๆครั้งหัวใจมันหวั่นมันไหวนี่เอลมีปีกด้วยเอลบ้านพี่ลิต้ามีปีกเหรอคะบ้านพี่ลิต้ามีค่ะใส่ใส่ไปก่อนไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนมีเวทมนต์โดนใจให้คิดถึงเธอ จริงๆยังไม่มีกระโปรงเลยแต่ใส่แค่นี้ก็ได้นี่เจลิต้าตึงสุดๆบาราชูบาชูแต่ว่าไม่รู้ว่าไอตัวกลางที่เป็น fur สีแดงนี่เอามาทำไมนะคะตึงสุดๆนี่เจลิต้าคนแรกด้วยเป็นไงเป็นไง <laughs> เป็นไงสวยไหมสวยไหมเจ๊อย่าลืมโพสเจ๊เจ๊พูดแต่เชยชมนะเจ๊นะฮ่าฮ่าคนต่อไป โทมัสนะคะนี่มาในธีมสีเขียวนะคะฉันตั้งคำถามกับตัวเองเมื่อกี้พี่ลิต้าได้ใส่รองเท้ายังใส่แล้วเนาะให้สี่ดาวแล้วกันน่ารักดีค่ะทำไมพี่ลิต้าไม่เอาทรงผมนี้เนาะเขาทำแล้วดูดีมากเลยค่ะนี่แต่พี่ลิต้ามีหูแบบเอลด้วยนะอันนี้ยังดูเหมือนแซนตี้อยู่นะพี่ลิต้าว่ายังดูไม่เหมือนเอลนะพี่ลิต้าให้ให้สองดาวใช่ไหมพี่ลิต้ารู้สึกว่ามันยังมีความเป็นแซนตี้อยู่อะ Doesn't know you like I do เฮ้ต่อไปน้องแคปเชนนะคะน้องแคปเชนเอ่อได้ถึงแม้ว่าจะดูเหมือนแซนตี้หน่อยๆแต่ก็มีเขียวเยอะพอพูดถึงเอลฟ์แล้วเนี่ยเขียวจะต้องนำนะคะถือว่าองค์ประกอบสีเขียวก็เยอะอยู่โอ้พี่ริต้าไม่ได้ใส่อ c เซสซอรี่อะไรเลยเนาะต้มหูสร้อยโซ่สร้อยโซ่น้องเอิญมีสีเขียวเยอะอยู่ชุดของน้องอ่าโอ้ยลอยอีกแล้วนะคะให้สีดาวสวยจังต่อไปน้องแพรไหมอีอีพี่ริต้าว่าไม่ควรจะมีสีเหลืองไหมเสียดายไม่ชอบสีเหลืองค่ะสีเหลืองมาได้งุยอ่ะเสียดายนะคะแล้วดูท่าน้องน่าเกลียดมากต่อไปน้องไอเดียจ้าจานะคะไอเดียไอเดียก็ชุดเขียวแต่ พี่ลิต้ารู้สึกว่าให้ feel เหมือนแซนตี้มากกว่าเออคนนี้มาเขียวล้วนเลยนะคะมีรองเท้าแดงนิดหน่อย unseen นะคะให้สามดาวแล้วกันเพราะว่ารู้สึกแปลกๆเหมือนแอร์โฮสเตส ให้สามดาวค่ะน้องพัชชาก็เป็นเอลฟ์แหละแต่ว่าอาจจะดูโล่งๆไปนิดนึงแต่จริงๆบอกเลยนะ วี ไอ พี คือช่วยชีวิตสุดๆเลยอะรู้สึกว่าหันไปไหนก็มีแต่ของที่ใช้ได้อะค่ะนี่เอาพี่ริต้าที่หนึ่งใช่ไหมแล้วทำไมพี่ริต้าลงมาข้างล่างอะทำไมอะทำไมพี่ริต้าต้องลงมาข้างล่างนี่พี่ริต้าที่หนึ่ง บาลาชูบาชูนี่โอ้โหปีกสักขนาด <laughs> ใครอะน้องโทมัสบอกได้ไงคะมิยอมนั่นสิพี่ลิต้าได้ที่หนึ่งได้ไงมิยอมก็เห็นแก่ปีกและก็หูกลางของพี่ลิต้าใช่ไหมที่เหมือนเอลฟ์ต่อไปนะคะธีมที่สามธีมสุดท้ายแล้วเข้าห้อง วี ไอ พี ก่อนเลยโอเคธีมสุดท้ายแล้วนะคะก็คือธีมเอลฟ์นั่นเองนะคะไม่ใช่ธีมเอลฟ์ธีมเอลฟ์ไปแล้ว ธีมกวางเรนเดียร์เรนเอยเรนใจคำถามคือพี่ลิต้าเป็นคนคิดธีมเองนะว่าเป็นธีมกวางเรนเดียร์แต่ว่าพี่ลิต้าก็ไม่รู้ว่าเราจะแต่งยังไงให้มันเป็นเรนเดียร์เหมือนกันเอ่อเดี๋ยวลองต้อง search ลอง search ดูนะคะเรนเดียร์ แบบคนกวางเรนเดียร์แบบคนอยากรู้ว่าจะแต่งตัวยังไงแต่งไม่ได้ไม่มีนะคะแต่งยังไงก็ได้ให้มันเป็นสีน้ำตาลละกันอ่ะลองดูแต่งไงก็ได้ให้เป็นสีน้ำตาลกวางเรนเดียร์เรนเอยเรนใจพี่ลิต้าว่าให้ให้ feel เป็น fur เยอะๆหน่อยละกันอันนี้ดีไหมสีน้ำตาลอืม ก็ดีนะเอ้ย match อะไรก็น่ารักอะ วี ไอ พี งงมากอยากได้เขาด้วยอะหรือเราใช้ไม้กวาดแทนดีอันนี้สิทำยังไงเนี่ยอันนี้รองเท้าเหรอ รองเท้าสวยดีเนาะอุ้ยสีน้ำตาลกวางเฮ้ยเราจะไม่มีเขากวางแถวนี้ แต่เรามีเขานี้นะ เราจะไม่มีเขากวางแต่เรามีเขานี้นะคะหรือมันมีเขากวางอันนี้อะไรอะหูเหรอเราไม่เราจะเอาหูมาทำไมอะเราเราเอามาก่อนก็ได้อะลองดูเผื่อใช้ได้ปีกเนาะปีกไหมเหมือนเดิมใช้ปีกไหมถุงน่องถุงน่องหน่อยเผื่อใส่แล้วจะดูดีขึ้น ปีกเหมือนเดิม เอามาก่อนนะคะดูดีกวางกวางเรนเดียร์อะไรอ่ะอันนี้คือชุดอะไรอ่ะคือชุดอะไรอ่ะทุกคนชุดอะไรก็ไม่รู้นะคะมีเขาไหม <laughs> หาเขาเฮ้ยอันนี้พอจะเป็นเขาได้ไหมเฮ้ยพี่ลิต้าเป็นได้นี่เฮ้ยหรือว่าจริงๆพี่ลิต้าเอาเขาเขากระบือนี่ออกดีกว่าเออยังดูเหมือนกวางขึ้นเยอะเลยเออดูได้อยู่นะมีอะไรอีกผมไงยังไม่มีผมเลยตอนเนี้ยกวางโกมันเป็นธีมที่ยากค่ะแต่ว่าพอมาอยู่ในนี้แล้วก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่พี่ลิต้าว่ารองเท้านี่สวยเนาะเซ็ตเสื้อรองเท้านี่สวยเนาะ แต่ไม่เป็นไรเรา match ไปแล้วนะคะอุ้ยรองเท้านี่ก็สวยอะ ทำไมเราเพิ่งมาเห็น อะ เราไปเอาผมกันก่อน กวาง กวางกวางต้องทำผมยังไงอะฮัลโหล อืมพี่ลิต้าว่าอาจจะแต่งยังไงก็ได้ให้ดูสวยไหมโอ้ยไม่ชอบอะไม่ชอบผมชอบผมชอบผมกวางมันต้องผมยังเฮ้ยอย่าปิดใจไปอย่าให้เขาเห็น ไม่เอาอะ and now they know ทำไมพี่ลิต้าใส่ผมอะไรก็ไม่สวยเลยสักอย่างงงมากคนอื่นใส่แล้วสวยมากพี่ลิต้าใส่แล้วเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะหน้าบานไปหมด <laughs> หน้าบานเหมือนตัวจริงเลยอะหมดแล้วอะผมหมดแล้วอะ Let it go let it go อันนี้ได้ไหมให้มันมีสีสันมากกวางเรนเดียร์กวางเรนเดียวกวางเรนเดียว Missus Story Show น The cold never bothered me anyway แต่งยังไงดี นี่แทบจะเป็นฮาโลวีนแล้วนะเนี่ย กวางต้องหน้าตาเป็นยังไง Get to me a doll เฮ้ยอันนี้ก็หน้าคล้ายกวางนะ พี่ลิต้าเคยเห็นเหรอคะ ไม่เคยอะแต่คิดว่ากวางน่าจะหน้าตาประมาณนี้ปะเออ พี่ลิต้าว่าได้ Let it go ต้องกวางต้องกวาดพื้นไหม ไม่ต้องเนาะ ไม่รู้จะใส่อะไรอีกแล้วอะไหนลองดูไหม accessory ไหมกลัวใส่แล้วมันไม่เป็นกวางนะคะทุกคน นี่แต่ที่รู้เรามีเขากวาง ชนะแล้วแหละเขานะคะแค่มีเขากวางก็ชนะแล้ว Let it go let it go here I stand เรานั่งรอได้ไหมตรงนี้นั่งนั่งได้ไหมพอดีไม่มีอะไรทำแล้วค่ะ แบบเสร็จก่อนเวลาอะไรเงี้ย <laughs> ไหนเราส่องน้องๆนี่เป็นไงบ้าง ห้องนี้นะคะ มันเป็นห้องส่วนตัวดีจังไม่พบเจอกับใครเลย The cold never bothered me anyway นี่เจลิต้าคิดแคทคุกคิกอูอีอูอีนี่นะคะธีมกวางเรนเดียร์นะคะ They say home is where the heart is but God love the English <laughs> เดี๋ยวมาคนละเพลง นี่ไหนดูโทมัสซิเออ น้ำตาลนะคะ น้ำตาล ให้ feel กวางสาวนะคะ กวางเอยกวางใจได้อยู่นะ ให้ห้าดาว You know I love the London boy แต่ว่าหูนี่เป็นหูกระต่ายนะคะ They say home is where the heart is น้องอลินนะคะ น้องอลิน น้องอลิน กวางเรนเดียร์ให้สามดาว เพราะว่ารู้สึกเหมือนแซนตี้เวอร์ชันสีน้ำตาล <laughs> แซนตี้เวอร์ชันสีน้ำตาล อืม โอ้โห ฟุ้งฟิงมาก ก็ได้อยู่นะ น้องแคปเทน ไม่แย่นะ ให้สี่ดาวแล้วกัน น้องเอิญให้สามดาวค่ะ ยังไม่ให้ความรู้สึกกวางเท่าไหร่ พี่ลิต้าคะมันยากค่ะธีมกวาง พี่ลิต้ามีเขากวางให้หนูไหมล่ะคะ พี่ลิต้าเข้าใจ มันยากจริง แต่งไงให้เป็นกวาง <laughs> ถ้าพี่ลิต้าเป็นน้องน้องพี่ลิต้าก็ก็แต่งได้น้อยกว่าน้องแน่นอน แค่ไหม ชุดมันอาจจะเป็นสุ่มๆไปนิดนึงอาจจะไม่เข้ากับกวาง พี่ลิต้าให้สองดาว อืม น้องน่าจะแบบเอาชุดที่แบบดูเข้ารูปกว่านี้หน่อย ไอเดียจาจานะคะ เอ้ย ไม่แย่นะไอเดียจาจา น้อยแต่มากเรียบแต่โก้ high fashion <laughs> เอาเลยสี่ดาว ต่อไปอันซีนนะคะ อันซีน อันซีน พี่ลิต้าชอบผมนะ แต่ว่าอย่างอื่นพี่ลิต้าว่าน่าจะยังนะคะ ให้สองดาว ต่อไปน้องพัชชานะคะ น้องพัชชานะคะ นี่ มีลายแม่เสือสาว ให้สี่ดาวแล้วกัน น้องก้าว น้องก้าวนะคะ มีลายแม่เสือสาวอยู่แต่ ยังไม่ขนาดนั้นพี่ลิต้าให้สามดาวแล้วกัน สุดท้ายน้องฮักจังนะคะ ที่เพิ่งมา เออ มีนี่อยู่นะ เอ้ย ให้ความรู้สึกอยู่ ให้สี่ดาวอ้าวพี่ลิต้าที่หนึ่งเหมือนเดิมอ๋อพี่ลิต้าที่สองใครอะโทมัสได้แล้วเหรอใช่ปะโทมัสนะคะ ในที่สุดโทมัสก็ได้ที่หนึ่งแล้วนะคะ โอ้โห พี่ลิต้าอุตส่าห์ทำเขากวาง <laughs> เฮ้ยแต่สวยอยู่นะ วันนี้ทุกคนทำได้ดีนะคะ โอเคค่ะทุกคนทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาแข่งแต่งตัวนะคะธีมวันคริสต์มาสนั่นเองนะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยกดไลค์และกด subscribe นะก็ติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝ่ายจีด้วยนะคะริต้า underscore kitcat แล้ว TikTok rita underscore kitcat นั่นเองนะเพื่อที่น้องจะได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทตรงหน้าโปรไฟล์จีพี่ริต้าที่เขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทน้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะ เพื่อรับลิงก์เซอร์วีไว้อัดคลิปแบบริต้านั่นเองนะคะ แล้วก็ฝาก Facebook Page ริต้าคิทแคทด้วยเสื้อริต้าคิทแคทในเกม Roblox ทั้ง สิบเอ็ด สีนะคะ ล่าสุดมีสีรุ้งเพิ่งลงขายใหม่แล้วด้วยนะคะ ก็ใครที่อยากได้เนี่ย กดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกเขาเขียนชั่นได้เลยนะคะ สุดท้ายฝากเสื้อริต้าคิทแคทในชีวิตจริงทั้งสีขาวและสีดำด้วยนะคะ ส่งฟรีเป็นของแถมสุดน่ารักให้ทุกออเดอร์และที่สำคัญทุกออเดอร์จะได้สิทธิ์ลุ้นรับแอดใน Roblox กับพี่ริต้าไปด้วย ใครที่อยากได้เนี่ยบอกคุณพ่อแม่ add ไลน์ แอดริต้าคิทแคทช็อปกดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปสั่งเสื้อกันได้เลยนะคะ โอเคค่ะ งั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Santa doesn't know you like I do.